สวัสดีครับพบผมนะฮะโตโตทอยนะฮะคลิปนี้มารีวิวสำหรับตัวรถแมคโครสเกล1:12นะฮะคันใหญ่นะครับตัวนี้เป็นระบบน้ำมันนะฮะเป็นงานของจีนนะครับตัวนี้เป็นมือสองที่ลูกค้ามาฝากขายนะฮะตัวนี้ track นะฮะเป็น track เหล็กนะฮะขนาด track อยู่ที่5เซนนะครับรีโมทจะใช้เป็น AT9S Pro นะฮะประตูเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดได้ลักษณะอย่างนี้นะครับต้องบอกว่าตัวนี้นะฮะเหมาะสำหรับใครเหมาะกับสำหรับคนที่เคยเล่น1:12 อยู่แล้วนะฮะแล้วก็สามารถที่จะไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้ตีเป็นมือ2สภาพ 60% นะครับจะให้ดูโดยรวมเลยนะฮะตัวนี้ผ่านการเล่นมาพอสมควรนะครับกระบอกนี่ นะฮะแล้วก็มีตำหนินิดหน่อยนะฮะในเรื่องของตัวนี้มีการไปออกเชื่อมเพิ่มเติม นะครับ นี่นะฮะถ้าใครสามารถ เอาไปเล่นต่อนะฮะแล้วก็สามารถเก็บรายละเอียดนะครับในเรื่องของการไปเก็บรายละเอียดทำสีโป๊สีใหม่นะฮะตัวนี้ก็สภาพก็ยังพอเล่นได้อยู่นะฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่กระบอก ตรงกลางแล้วก็กระบอกยก นะฮะชุดมอเตอร์ตัว หมุนเอวนะฮะก็จะเป็นมอเตอร์ brushless 3สายนะฮะแล้วก็มีช่องวาล์วอยู่3ช่องนะฮะแบตเตอรี่จะอยู่ข้างในนี้นะมีค่าบอก อุปกรณ์นะฮะมีเกจวัดน้ำมันนะฮะตัวมอเตอร์ปั๊มจะอยู่ตรงนี้ ลูกใหญ่นะครับ แล้วก็ช่วงล่างของเขาตัวนี้นะฮะตัวเดิน เนี่ยจะเป็นมอเตอร์3สาย นะเป็นมอเตอร์3สายนะฮะเดินดีนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ น้ำหนักของตัวรถคร่าวๆอยู่ที่35กิโล นะ35กิโลนี่ นี่คือ รถสเกล1:12นะครับ นี่ฮะตำหนิของเขาจะอยู่ตรงนี้ นะครับมีการเชื่อมแต้มอยู่นะฮะไปโป๊ทำสีใหม่ได้เลยนะสำหรับตัวนี้ครับเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะฮะว่ามันจะเล่นได้ปกติประมาณไหนนะครับ